มาดูผักกันครับผม ใหญ่เปล่าไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆ ผมจะเอาไปทำเป็นส้มผักเสี้ยนอะไร เป็นส้มผัก คั้นส้มผักครับผม ตากแดดครับ ให้มันเฉา หรือให้มันโยมอะเนาะ ภาษาเมืองว่าโยม ตากไว้ครับ มันโยม ให้มันเหี่ยวเฉาหน่อย มันจะได้กรอบ จะได้แบบง่ายๆ หน่อยในการขยำ ในการดองนะครับเนาะ น้ำเกลือ น้ำเข้า จะได้เข้าไปง่ายๆ หน่อย ใส่เกลือลงไปครับผม โรยเกลือ โรยเกลือ แนะนำให้เกลือเม็ดนะครับ จะได้อร่อย และก็การดองจะได้มีคุณภาพ ประสิทธิภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับ หมายถึงว่าการดองมันจะไม่ทำให้ผักเน่ามากกว่า ขยำครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ขยำ ขยี้ ขยี้ ขยำ ขยำ ขยี้ ก็มีหัวหอมต้นหอมนี่เราสามารถเอา ใส่ลงไปด้วยได้เลยนะครับ หัวหอมก็ผสมลงไปได้ หัวหอมอะไรก็ได้หมดแล้วครับ ผสมผสานกันไป รวมมิตรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็จะใส่น้ำซาวข้าวน้ำข้าวหมวกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่นี่มันเป็นน้ำซาวข้าวครับผม ลงไปครับ เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำตาลลงไป เล็กน้อยครับแค่ให้กลมกล่อมเนาะไม่ต้องหวานมากถ้าหวานมากก็ไม่อร่อยเท่าไหร่ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ น้ำนี่เขียวเลย คลอโรฟิลคลอโรฟิล โคลอฟิลหรือคลอโรฟิลไม่รู้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาโหลมาใส่ครับหรือใส่ถุง ไว้ก็ได้ เสร็จแล้วก็จะใส่ขวดโหลครับปิดเอาไว้ ขออนุญาตแบบ ใช้มือนะครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผมไม่ต้องเอาทิ้งนะ จะได้เข้มข้นเจ้มจน อะไรก็ว่ากันไปครับ กดเข้าไปน้ำท่วม ทีนี้ก็รอประมาณสักวันสองวันก็กินได้แล้วครับผม